กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ ผมอุ้มลี่อภินันท์นะครับ ผมรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมพี่น้องเราก็อยู่ที่โรงแรมธารทิพย์อินหนองคายรีสอร์ทนะครับผมเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมไปเที่ยวกันนะครับ ผมพี่น้องครับ ผม เที่ยวบ่ไกลครับ ผมมื้อนี้เที่ยวใกล้ๆนะครับ ผม อยู่หลังรีสอร์ทของเรานะครับ อ่าเป็นเขาเขาเรียกว่า แกรนด์แคนยอนนะครับผมของหนองสองห้องของจังหวัดหนองคายนะครับเอ่อมันจะเป็น ห้อยรถจกเก่าแหละครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เกิดการ น้ำขังแล้วน้ำใสเนาะพี่น้องนะครับ ผมเป็นจังไดนั้นเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันนะครับ เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยครับพี่น้องบ่ไกลครับ อยู่ด้านหลังรีสอร์ทนะครับสิพาไปนะครับ ไปกันเลยครับ แท้ มาฮอดแล้วครับผมพี่น้องครับ มาถึงแล้วนะครับผมไก่บ่พี่น้องไก่บ่ บ่ไก่นะครับ ผมบ่ไก่จากรีสอร์ทนะครับ และตอนนี้นะครับผมนี่ก็คือ แกรนด์แคนยอน นะครับผมหนองสองห้อง ที่จังหวัดหนองคายของเรานะครับ <coughs> ห่างจาก รีสอร์ทธารทิพย์บ่กี่ บ่กี่เมตรครับพี่น้องบ่กี่ร้อยเมตรนะครับ นี่นะครับผม น้ำตอนนี้ก็กำลังจะใสนะครับ <coughs> น้ำใสดีครับ ลองเลยพี่น้อง เรามาถ่ายรูปกันได้นะครับ พี่น้องสำหรับผู้ใด อยากถ่ายรูปหาหมองถ่ายรูปเนาะนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง หนึ่งทางเลือกนะครับผมพี่น้องโอ้อยากขึ้นไปเด้ ขึ้นไปได้บ่ล่ะฮะ คือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง <laughs> จะขึ้นไปเท่าขุนสันเด้แต่ว่าชุดบ่พร้อมนะครับ ไปถ่ายทั้งขุนวิวคือสีงาม นะครับ เอาเอาเบิ่งวิวแถวๆนี้ไปก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวนะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลานะครับผม เดี๋ยวจะเอารูป เอ่อจะเอาวิดีโอ ที่เราเอาถ่ายใต้น้ำให้ดูตัวปลานะครับ อันนั้น ผมถ่ายช่วงบรรยากาศเมื่อเช้านี่ตัวครับ นะครับ แล้วก็เพิ่งว่างเพิ่งได้มาถ่ายบรรยากาศยามแลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ สวยบ่พี่น้อง หลังรีสอร์ท ธารทิพย์ของเฮานะครับ พี่น้องผู้ใดมาแวะมายามเดี๋ยวก็สิพามาพี่น้อง ขันมาบ่ถือกเด้ <laughs> นะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งหลายๆมุมกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มุมนี้พี่น้องอาจจะ ว่าบ่สวยก็ว่าได้ แต่ว่าสำหรับผมกับมุมนี้ก็ เหมาะอยู่ครับสวยอยู่ สวยอยู่นะครับสวยอยู่ อุ้ยอย่าว่าน้ำบ่เลิกเด้อพี่น้องน้ำเลิกอยู่เด้อเบิ่งทรงนี่ ครับผมพี่น้องนะครับตอนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับผมพี่น้อง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ นี่ครับ ฝั่งตรงข้ามกันนะครับตรงนี้ และตรงนี้น้ำก็จะ คงยังไม่ใสมากนะครับพี่น้องครับ อืมน้ำยังไม่ใสมากนะครับแต่ว่าฝั่งนี้มีหินเยอะนะครับ ถ่ายรูปก็น่าจะสวยอยู่เพราะว่ามีลานหิน นะครับพี่น้องครับเห็นบ่ มีลานหินมีอะไรให้ถ่ายรูปอยู่นะครับ แต่ว่าฝั่งผุนเป็นว่างหินน่าจะน้ำน้ำน่าจะใสแห้งอยู่ครับ แล้วก็น้ำอาจจะลึก นะครับ เห็นบ่ฝั่งขามหินตรงนั้นไปนะครับและตรงนั้นเขาเห็นเห็นว่างทอลงนะจะเป็น เพิ่นดูดน้ำเพื่อเอาไปใส่พร้อมนะครับ นี่นะครับ ฝั่งตรงขามทางกันมานี่ครับถัดมาตรงนี้ก็น้ำก็จะยังขุ่นๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูตรงที่น้ำใสๆกันนะครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับผมพี่น้องครับ อีกมุมหนึ่ง มุมนี้เป็นมุม อ่า มุมนี้เขามาทำไว้หรือเปล่านะครับผมมีคนมาเฮ็ดไว้ได้พี่น้อง นะครับ นี่ นี่นะครับ รอยคนมาทำไว้อีกสักหน่อยนี่ มีคนหูจักหลายอาจจะกลายเป็น แหล่งท่องเที่ยวก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ มันมีหอดหมองก่อไฟผู้ใดมาย่างปลากินเนาะนี่ เป็นเฮ็ดสะพานให้ย่างข้ามพร้อมพี่น้อง โอ้แข็งแรงครับสะพานก็แข็งแรง นะครับหอดคนใส่มองไว้บัดทีนี้ ใส่ใจได้แค่มอง ตอนนี้ก็อยู่มุมสูงอยู่นะครับพี่น้องครับอยู่มุมสูง น้ำก็น่าจะลึกอยู่นะครับพอสมควรอยู่นะครับ มันเป็นน้ำใสติ่งหลิงต้นลงไปเพียงเอวเด้ ผุนมีหอดห่วงยางนะผุน สวยครับพี่น้อง น้ำใสสะอาด เป็นตะมานังพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ห่มไม้ห่มไหลก็มีนะครับพี่น้อง นี่ นี่ ห่มนั่งเด่นนั่งกินข้าวเฮาก็มีนะครับ แนะนำนะครับผมพี่น้องสำหรับผู้ใดอยากมานั่งเล่นนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับเนาะ อีกหนึ่งสถานที่นะครับ วันนี้มาคนเดียวบินเดี่ยวนะจ๊ะนะครับผม มาคนเดียว ย้อนวานอยู่ไกลครับพี่น้อง เออถ้าแม่โอเพิ่นก็มาดูแล้วล่ะ นะครับ ผมก็บ่ค่อยได้ออกมาได้พี่น้อง แต่ว่า มื้อนี้ถือโอกาสอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถ้าพี่น้องบ่มีหม่องเที่ยวหม่องถ่ายรูปเล่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้ก็มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ อืมขี่มอไซค์มาผู้เดียวครับผมมื้อนี้ อ่ะ พ้อกันหน่อยๆครับผมมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับบ่พ้อกันหลายบ่บอกกันหลายนะครับผม สำหรับผู้ใดมาบ่ถือก็แวะมาหาได้นะครับผมหรือว่าทักมาหากันได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับไผมาบ่ถือ ก็แวะมาหาที่ โรงแรมธารทิพย์ อ่า อินหนองคายรีสอร์ทเราเลยก็ได้นะครับแต่สิพามาคันมาบ่ถือเนาะพี่น้องเนาะนะครับ หรือว่ามาผู้เดียวอืมอยากให้ พาเที่ยวพาเที่ยวพายางเป็นหมู่กับสิพามาคือกันครับพี่น้อง นะครับ มันบ่ไกลจากอ่าที่พักเฮา บ่ไกลจากรีสอร์ทเฮานะครับ เอาพ้อกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมคลิปหน้าก็แล้วกัน อุ้มลี่อภินันท์นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับผมกด อ่า กระดิ่งเพื่อสิบ่บ่พลาดคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะนะครับผม ฮักกันแพงกันอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ อ่า ในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะนะครับผมเอาไว้ซ้ำนี้ครับผมคลิปนี้ครับผมอุ้มลี่อภินันท์สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม